สวัสดีครับผมวันต่อวัน สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ มาขุดคลิปนี้นะครับมาขุดไอ้ ข่านะครับผมตอนเช้านะครับผม นี่ ข่าป่านะครับ ข่าป่านี้มันจะเอ่อ ใบจะเรียวนะครับผมมีกลิ่น ฉุน ฉุนหอมๆนะครับหอมมากเลย ข่าป่านะครับผม ใครไม่เคยดูมาดูที่ ช่องวันต่อวันนะครับนี่คือข่าป่า เนี่ยกลิ่นฉุนและหอมนะครับผม ใครวิงเวียนศีรษะนะครับ เชิญ ดมได้นะครับผม แนะนำนะครับ หอมมากเลยนะครับผมข่าป่า ผมจะให้ดูหัวมันนะครับผม หัวข่าป่านะครับ เห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม กล้องไกลหรือเปล่า นี่ครับหัวจะไม่ใหญ่นะครับข่าป่า นี่ ใบเรียวๆนะครับหัวไม่ใหญ่นะครับนี่หัวแค่นี้นะครับผม นี่คือข่าป่านะครับ นี่เขากินนิยมนะครับนิยมกินหน่อของมันนะครับผม นี่ท่านผู้ชม นี่ครับผมข่าป่า ผมจะลองชิมให้ดูนะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆลองชิมให้ดูนะครับ แถวนี้นะครับปลอดสารนะครับผม ไม่มียาฆ่าหญ้านะครับ อืม อืม รสชาติ ดีนะครับข่าป่าเนี่ยโอ้โห ขึ้นจมูกเลยครับท่านผู้ชม กินแล้วขึ้นจมูกเลย อ่ะ ผมจะ ขุดเอาไป ต้มยำนะครับ ต้มเล้งนะครับผม เนี่ย หัวมาใหญ่นะครับท่านผู้ชม ดูก่อนนะครับผม ดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งกดช่องหนีนะครับผม วันต่อวันวันนี้นะครับผม อืม ว่า นี่คือข่าป่านะครับไม่ได้มาปลูกเองนะครับผม เกิดธรรมชาตินะครับผม นี่ ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ ธรรมชาติช่างนะครับอยู่ให้อยู่นาเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ต้องเอาเยอะนะครับ แค่นี้นี่ก็หอมแล้วนะครับผม ต้มเล้งต้มยำ ทำแกง นี่นะครับผม โอ้ มันจะตายหรือเปล่าท่านผู้ชมไม่เป็นไร นะครับมันเยอะอยู่นะครับผม นี่ ไม่สูญพันธุ์หรอกนะครับผม เยอะอยู่ครับตรงนี้ ตรงนู้นก็ ไฟไหม้นะครับผม เยอะอยู่ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาขยายพันธุ์เองนะครับผม นี่ได้แค่นี้นะครับผม เอาสวัสดีครับผม
เนี่ยไม่เห็น